อ่ะ วันนี้จะมาบอกเทคนิคนะ จะพูดถึงโยกังนะ ว่าทำรายได้อยู่ไหมนะ ตอบเลยว่าทำรายได้อยู่นะ แต่มันจะติดนะ ตอนเช้าอ่ะ จะติด quest นะ ถ้าเซิร์ฟเวอร์ไทยก็ประมาณตีห้า ถ้าคุณไม่ทำ quest นะ quest กิจกรรมเนี่ยสองร้อยเนี่ย คือขุดได้นะ ขุดได้ แต่แร่ไม่เข้า เปิดทิ้งขุดทั้งวันนะแต่แร่ไม่เข้า อ่ะ เดี๋ยวจะมาสอนเทคนิคนะ ทำยังไงให้กิจกรรมสองร้อยแบบเร็วนะ อันแรกเลยนะ เข้าถ้าตีห้าปุ๊บนะ สมมติว่าตีห้านะ อันนี้ผมเลยเวลามาแล้ว ผมเพิ่งจะว่างทำอ่ะตีห้าปุ๊บนะทำกิจกรรมสองร้อยนะทำง่ายๆนะ ไม่ต้องออกจากถ้ำมังกรเลยนะ คุณก็ทำกิจกรรมถึงสองร้อยได้นะกระเป๋าก่อน คุณก็นี่เลยวันแรกก็กดรับมาให้หมด กดรับให้หมดเลยนะกดรับของทุกอย่าง อ่ะ ใช้เวลาไม่นานนะ อ่ะ ใช้ยาสักหน่อย สักขวดนึง อืม แล้วได้เก็บเลเวลไปด้วยนะ อ่ะ เปิดให้หมดอะของอะมันมีโควต้าต่อวันนะ เปิดได้เท่าไหร่เท่าไหร่กล่องคริสตัลไม่น่าจะใช่ ใช้ให้หมดนะ อันแรกเลยนะ คุณก็มานี่ก่อนเลยนะ กิจกรรมสองร้อยทำแป๊บเดียวนะนี่ เข้าสถานที่ฝึกฝนก่อนเลย ล้างไม่ได้ต้องมีบอทสิบสองนะก็ล้างไม่ได้ก็กดฟาร์มเอาก็ได้ โยกังอ่ะ แต่ถ้าบางบางคนนะใช้บอทนะ บอทมีทำ quest สองร้อยให้เลยนะ ก็คือทำ quest สองร้อยให้ก็แป๊บเดียวอ่ะ ก็ไม่ต้องทำอะไรก็เปิดบอทไปเลยนะ ไม่ต้องโลกสวยนะ อืม ไม่มีใครมานั่งเล่นเกมฟรีหาเงินหรอกนะ ส่วนมากก็ใช้บอทกันทั้งนั้นแหละ ถามว่าบริษัทมันรู้ไหม บริษัทมันก็รู้ แต่จะใช้บอทจะขุดได้มันก็ต้องมีค่าธรรมเนียมนะ อืม มันก็ออกเงื่อนไขว่าคุณจะขุดได้เนี่ย แบบไม่ต้องมีมินิเกมมีอะไรเนี่ย ต้องจ่ายเดือนละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะ ต้องซื้อ quest รายเดือนเอานะ แต่ถ้าบางคนนะเทพหน่อยก็ ก็ซื้อบัตร บัตร warp อะมันมีแบบโปรบัตร warp อะสะดวกสบายอะคือเติมเติมค่า warp อะคือ warp ไม่จำกัดเข้าไปได้อีกอะเออ นั่นแหละ ถ้าบางคนลงทุนหน่อยนะก็จะได้ตังค์เยอะนะ แบบใช้โปร warp แบบเป็น วี ไอ พี warp ได้ไม่จำกัด อืม แต่นี่ค่อนข้างหายากนะ บัตร warp ก็มีน้อยนะต้องซื้อนะ ตามนั้นไม่ต้องโลกสวยนะโซเชียลโลกสวยเอ้ยบอทเยอะขุดไม่ได้ ก็ขุดไม่ได้เราก็บอทมันเยอะ มันก็เรื่องจริงนั่นแหละ อืมบอทก็ขุดไม่ได้ถ้า บอทไม่จ่ายตังค์ก็ขุดไม่ทันเหมือนกันนะ เออถ้าบอทไม่จ่ายรายเดือนนะร้อยยี่สิบห้าบาทก็จะมีมินิเกมนะ ก็ขุดไม่ทันเหมือนกันนะพอแป๊บเดียวแบบ ไปเจอเซิร์ฟ เซิร์ฟที่แบบว่า บอทจีนเยอะๆบอทไทยเยอะๆรวมกันเงี้ยแบบแลกก้อนนึงนะสุดขุดสิบครั้งเนี่ย คือ แป๊บเดียวหมดอ่ะ อืมแบบพุนขุดยังไม่ทันถึงก้อนอ่ะเจอด้วยร่วมขุดด้วยแต่ได้ไม่ถึงก้อนอ่ะ ก็คือขุดไม่ได้แหละ คือสุดท้ายคือต้องยอมลงทุนไปนะ ถามว่าดีไหมก็ดีนะก็เฉลี่ยนะ มันให้โควต้า คือสามจอนะต่อหนึ่ง ไอ พี นะ สามจอต่อหนึ่ง ไอ พี ก็ ตกวันละแปดสิบถึงหนึ่งร้อยบาทนะขุดแร่คริสตัลนะ ในที่จุดราคาที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า อยู่ประมาณเนี้ย ก็เฉลี่ยก็เดือนนึงก็ตีไปประมาณ สามพัน บาท ถึง เออสาม สองพันสี่ถึง สามพัน บาทอะอยู่ประมาณเนี้ยคุณก็จะเสียค่ารายเดือนก็คือค่า บัตรเดือนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเอง แต่คุณต้องต่อทุกเดือนนะ คุณไม่ต่อคือขุดไม่ได้จริงๆอันนี้ลองแล้วคือขุดขุดได้แต่มันขุดไม่ทัน อืมไม่ต้องโลกสวยทำโซเชียลนะ อันนี้เราก็จะมีคูณนะ อ่ะอันนี้กิจกรรมที่หนึ่งนะ นี่ต่อไปก็เทคนิคง่ายๆนะ กดที่กวาดล้างนี่นะ กวาดล้างนะ กวาดล้างปุ๊บเนี่ยคุณต้องใช้ กดรับของเลยนะ เพราะไอ้ตำลึงแบบล็อกเนี่ย มันแจกฟรีทุกวันอยู่แล้ว กดรับเปิดไพ่ก็จะเพิ่มอีกสิบ หกสิบตำลึงนะ ยืนยันไป ปึ๊บ กวาดอีกทีนะ อืม กดเปิดไพ่นะ ไม่พอนะ ซื้อเข้าไปอีก ซื้อน่องไก่เข้าไป ซื้อเข้าไปอีก อ่ะ ซื้อสักสองรอบก็ได้ เดี๋ยวก็ซื้ออีก นี่แบบง่ายๆนะ เปิดกวาดล้างเสร็จแล้วนะ อ่ะ ใบกวาดล้างอยู่ไหนนะ คุณต้องมีก่อน บางทีบางคนก็กวาดล้างไม่ได้ ติดอะไรนะ ไม่มีใบกวาดล้างนะ ใบกวาดล้างจะซื้อที่ไหน อ่ะ เดี๋ยวพาไปดู มันต้องมีใบขวาดล้างด้วย นี่ใบขวาดล้างหน้าตาแบบนี้นะ อันนี้ อันนี้หรือเปล่า อันนี้ใบวาร์ป นี่ใบกวาดล้าง ใบล้างนี่ หน้าตาเหมือน โคโนฮะนะของนารุโตะ ก็ถ้าบางคนไม่มีก็มาร้านค้า ซื้อด้วยตำลึงแบบบล็อกนะ ใบล้าง ใบล้างก็ดู นี่เข้ามาที่อื่นๆ ใบล้างเนี่ยใบละสี่สิบบาท <laughs> ยี่สิบใบสี่สิบบาท ก็ไม่แพงหรอกนะ ซื้อสักกี่อันนะลองซื้อให้ดูก็ได้อะ นี่ สี่สิบตำลึงก็จะได้หนึ่งใบ จัดไป ตำลึงน้อยอยู่ อ่ะ ไปปุ๊บ อ่ะ คุณไปนะ คุณล้างเสร็จกิจกรรมคุณขึ้นมาร้อยยี่สิบเลยนะ อืม มานี่ อ่ะ รับ ก็ quest ง่ายๆ แล้วก็มา ซื้อทองก็ได้เนี่ย กด quest ง่ายๆเนี่ย กด quest ง่ายๆ ซื้อทอง ซื้อไก่ อืม ซื้อไก่เนี่ย ส่งไก่ให้เพื่อนเนี่ย อืม แล้วก็ที่ควรทำนะ ซื้อทองซื้อไก่แล้วก็ มาที่กิจกรรมรายวันนะ ขัดเกลาห้าเทพนี่ จัดว่าเด็ดนะ ขัดเกลาห้าเทพ เดี๋ยวก่อนเนี่ย ขัดเกลาห้าเทพ สองครั้งนะ ขัดนักธนูนะ ถ้าขัดนักธนูเนี่ยคุณจะได้ของดีนะ ลดมาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบก็ได้ ยี่สิบนี่คือจะเป็นบอสนะ ที่ลงท้ายด้วยห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า นี่คือเป็นบอสนะ กดล้างเข้าไป ยี่สิบ ยี่สิบห้า อ่ะ นี่กดล้างเข้าไป สิบห้า นี่ มันจะได้ของดีนะ นี่มันจะได้น้ำยาไอ้นี่ ไปอาทำอาวุธเทพได้นะ กดล้างไว้เถอะ ล้างจนกว่ามันจะขึ้นเนี่ย ห้าสิบตำลึงผูกมัดก็ไม่ต้องล้างละพอ อืม ผมก็กดรับไป เมื่อกี้ขัดเกลาห้าเทพนะ คุณอย่าลืมมานี่นะ ขัดเกลาห้าเทพมาที่ มานี่ด้วยนะเนี่ย ทดสอบนะ ขัดเกลาห้าเทพ เข้าที่ชื่อเสียง มารับไม่ตรงไม่ตายอะไรเนี่ยก็คือเนี่ยของที่เราได้มาเนี่ย กดส่งนะ ปึ้ง นี่ มันก็จะได้ของนี่ รับของเนี่ย ส่งเรื่อยๆสะสมไว้นะ สมมุติถ้าได้ธนูเนี่ย ก็จะได้อาวุธเทพนะ ห้าแปด ส่งมาเรื่อยๆเนี่ย จะได้อาวุธเทพนะ ห้าแปด เนี่ย มันก็จะครบประมาณสิบอันพอดีนะ สอง ห้า เนี่ยแปดเป็นสิบอันพอดีสิบอันคุณก็จะเปิดอาวุธเทพธนูได้นะจัดว่าเด็ดเทพอยู่นะ แรงอยู่นะอาวุธเทพธนูนะส่งไปเลยสะสมไว้ทุกวัน เข้าตรงอัน จะได้อาวุธเทพอันนี้นะเปิดธนูนะ นี่ธนูปิดมารนะ สิบอัน โอเคนะแรงอยู่นะ ยังไม่สองร้อยอีกเหรอยังไม่สองร้อยอันนึงก็คือดันยากนะ ผ่านดันยากสองครั้ง เลือกมาที่ สุดทะเลเหนือนะคุณจะได้นี่ อาหารสัตว์ กดดันยากกดล้าง ล้างต่อเนื่องนะมันต้องผ่านสองครั้ง อืม จบนะสองร้อยแล้วเอายังไม่สองร้อยอีกเหรอ อ๋ออีกอันนึง คุณจะผ่าน ดันแบบทีมก็ได้หรืออะไรก็ได้แต่เข้าพักนะ พักจะเด็ดกว่านะถ้าสองจะร้อยห้าสิบเนี่ยจะส่งส่งตำลึงได้ ส่งตำลึงได้ก็คือไม่ต้องไปเล่นมันนะไม่ต้องออกจาก คือไม่ต้องออกจากถ้ำคุณก็จะได้สองร้อยนะ อันนี้ก็ดีนะ มาส่งไว้หน้าเนี้ย อี เอ็กซ์ พี สูงนะ โกงได้นะถ้าสิบเจ็ดอย่างเงี้ย ก็เลือกห้าดาวก็จะได้ ก็เหมือนเป็นเป็นบั๊กอยู่นะตรงเนี้ยโกง อี เอ็กซ์ พี ได้นะ อ่ะเนี่ยสองร้อยแล้ว คุณก็ขุดได้แล้ว เทคนิคก็มีประมาณนี้แหละนี่ไม่ต้องออกจากถ้ำมังกรเลยเห็นไหม คือไปขุดต่อได้เลยนะ สบายสบายแล้วก็ปล่อยไว้ทั้งวันน่ะ จะขุดจะบอทอะไรก็เรื่องของคุณน่ะ ก็หาเงินได้อยู่นะ นี่บอกนั่นก็คือต้องเติมนี่บัตรเดินในโบนัสเนี่ย แพ็กเกจ รับโบนัสก่อน คือคุณต้องไปเติมบัตรเดือนนะไม่นั้นคุณจะเจอมินิเกม นี่โบนัสเติมเงินเนี่ยนี่บัตรเดือนเนี่ย เติมผมเหลือยี่สิบสองวันนะ เติมมากดรับทองทุกวันได้ตำลึง ตำลึงผูกมัดทุกวันนะเนี่ยเติมบัตรเดือนเนี่ยคือจบเลยนะ ไม่นั้น ถ้าแบบบางบางบอทมีโปรวาร์ปก็เติมบัตรอิสระไปด้วยก็จะวาร์ปฟรีอะไรเงี้ย คือวาร์ปผุดแรกกันมันเลยนะ วาร์ปผุดแรกก็จะได้เยอะว่าสี่ห้าแสนอยู่นะ สี่ห้าแสนคิดตันนะถ้าแบบพวกมีบอทโปรขุดแร่ ผมไม่เติมเติมแค่บัตรเดือนอย่างเดียวพอ อ่ะอันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆมาฝากกันแค่นี้แหละ เออมีอย่างหนึ่งถ้า ไอ ดี หนึ่งจะเล่นได้แค่สามจอใช่ไหมแต่คุณอยากเล่นได้หกจอก็คือ ต่อเนี่ย ต่อแลนอันนึง ต่อแลนปุ๊บแล้วคุณก็ ต่อ Wi-Fi คุณก็ ต่อแลนปุ๊บพอคุณ บอกอีกทีกันพอคุณต่อแลนเนี่ยคุณจะได้สามจอใช่ไหม คุณก็มาต่อ Wi-Fi login อีกก็จะได้อีกสามจอนะทำให้เครื่องหนึ่งคุณสามารถเล่นได้หกจอเลยนะ ไม่ต้องไปโหลดโปรแกรมอะไรนะ ต่อแลนแล้วก็ต่อ Wi-Fi นะ สามารถเล่นได้หก หกจอ เออทำได้นะ ไปลองทำดูนะ ไม่ต้องไป เปิด วี พี เอ็น วี พี เอ็น อะไรเลยนะ เทคนิคก็มาฝากประมาณเนี้ย